วัสดีครับ ก็วันนี้นะครับก็จะมานมัสการหลวงพ่อทันใจที่พระธาตุดอยคำนะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ อันนี้ก็จะเป็นภาพฝาผนังนะครับ ซึ่งเป็นทางขึ้นนะและทางลงนะครับ ทางลงจากพระธาตุนะครับ วัดพระธาตุดอยคำนะครับ อันนี้ก็จะถ่าย ฝาผนังทั้งหมดเลยนะครับ ก็สวยงามนะครับ
ได้จัดทำปฏิทิน
เป็นประติมากรรมนะครับฝาผนังนะครับ
ปี 2564 ขึ้นมา เพื่อให้สาธุชน ที่ได้มากราบไหว้บูชา หลวงพ่อพระเจ้าทันใจได้บูชาปฏิทินไปติดฝาบ้าน
วันนี้วันที่ 5 ธันวาคมนะครับ
ไปอ่าน
ปีพ.ศ.
วันเดือนปี ในปฏิทินนี้ก็มี
2563 นะครับ อันนี้ถ่ายเป็นภาพประติมากรรมซึ่ง
วันฤกษ์ดีมงคลดี
น่าจะเป็นภาพวาดใหม่ๆนะครับ
ให้เราได้ดูด้วย และยังมีรูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ เมื่อเราอ่าน วันที่
เดี๋ยวจะเดินย้อนไปอีกครั้งหนึ่งเหมือนเมื่อกี้จะย้อนแสงนะครับ
วันเดือน หมดแล้ว เราสามารถเอารูปหลวงพ่อพระเจ้าทันใจ ไปใส่กรอบไว้ติดฝาบ้านเพื่อ บูชา ต่อไป เพราะฉะนั้นเมื่อท่านมาแล้ว ก็ขอเชิญท่าน
หมดแล้วครับ
บูชาได้ ปฏิทิน